สวัสดีนักศึกษากศน.อำเภอเมืองฉะเชิงเทราทุกท่านนะครับ เราก็มาถึงบทที่ 3 นะครับ การใช้ Line ในการเรียนการสอนนะครับ การใช้ Line ในการเรียนการสอนนะครับ จะขอพูดถึง Line นะครับแอปพลิเคชัน Line นะครับ Line นะครับก็คือช่องทางในการสื่อสารปัจจุบันนะครับ ทุกคนก็มี Line อยู่ในเครื่องสมาร์ทโฟนของเราทุกคนอยู่แล้วเนาะใครที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ก็เป็นช่องทางการสื่อสารที่เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ เพราะในปัจจุบันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมาใช้การสื่อสารผ่านทาง Line ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วครับ นะครับ แม้กระทั่งการโทรศัพท์นะครับ ในปัจจุบันก็นิยมนะครับโทรผ่าน Line นะครับ ในปัจจุบันอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็แทบจะมีกันหมดทุกคนแล้วนะครับ ที่ติดตัวสมัครแพ็กเกจกันนะครับ การโทรผ่าน Line ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่จะใช้ในการประหยัดค่าโทรศัพท์ของเราได้นะครับ โดยการใช้อินเทอร์เน็ตแทน นะครับ จะมาพูดถึงประโยชน์ของการใช้ Line นะครับ Line นะครับไม่ใช่ว่าเป็นการแชทระหว่างบุคคลเท่านั้นนะครับ Line ยังสามารถสร้างกลุ่ม นะครับ ซึ่งสามารถดึงคนเข้ามาในกลุ่ม แล้วก็ให้รับรู้ข่าวสารได้ในทีเดียวได้นะครับ ซึ่งกศนของเรานะครับ ก็มีการสร้างกลุ่ม Line ของแต่ละตำบลนะครับ ซึ่งมีกลุ่ม Line เนี่ยทุกตำบล เราก็สามารถประชาสัมพันธ์หรือสั่งงาน ได้ในคราวเดียวกันนะครับ ก็สามารถรับรู้ได้ทั่วกันหมด โดยที่จะไม่ต้อง ไปบอกทีละคนทีละคนนะครับ ตรงนี้ก็มีประโยชน์มากนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ และในการใช้ Line กลุ่มนะครับ ของกศนตำบลนะครับ ก็จะมี มารยาทในการใช้กลุ่มนิดนึงนะครับ ก็เราก็จะไม่คุยกันเรื่องส่วนตัวส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเรียน นะครับ เรื่องการส่งงานการเรียนต่างๆ แล้วก็ข่าวสารของทางกศนของเรานะครับ ก็จะมีการนัดหมาย การบอกข่าวสารของกศนเราผ่านทาง Line กลุ่มกศนตำบลของเรานะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงว่าใน Line นะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เราพิมพ์ข้อความอย่างเดียวหรือโทรอย่างเดียวนะครับ เราสามารถส่งไฟล์ ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint นะครับ ครูสามารถทำสื่อการเรียนการสอนต่างๆ ส่งไปยังกลุ่ม Line เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ และก็ส่งไฟล์ PDF ที่เป็นใบงานให้นักศึกษาได้ทำงานส่งได้นะครับ ถ้าเกิดครูได้ส่งใบงานต่างๆ ใบความรู้ต่างๆ ให้กับนักศึกษานะครับ นักศึกษาก็จะได้ประโยชน์ในการ เรียนรู้ ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ แล้วก็ อีกประโยชน์ของมันนะครับ คือประหยัดงบประมาณในการผลิตเอกสารนะครับ เช่นการปริ้นกระดาษนะครับ ซึ่งสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เราก็ส่งผ่าน Line ก็ทำให้เราลดการสิ้นเปลืองกระดาษลงไปได้นะครับ ในขั้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับว่า เราจะมีวิธีการจัดการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน Line ยังไงนะครับ ที่ทุกวันนี้ที่ครูเราได้นำแอปพลิเคชัน Line มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะส่งไฟล์เข้ามาใน Keep Memo แล้วนะครับของเรา นะครับ ของ Line ของเราก็จะเหมือนกับการแชทปกตินะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ ผมจะส่งไฟล์ลงมานะครับ นักศึกษาก็สามารถเปิดดูไฟล์ได้เลยนะครับ เช่นไฟล์แรกนะครับ ผมจะคลิกไปที่แผนการสอนนะครับ เราก็สามารถเปิดได้ ทีนี้เราก็ดูนะครับว่าไฟล์มันเป็น .pdf เห็นไหมครับ เราก็เปิดจากโปรแกรม PDF เลยนะครับ ก็จะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับ เราสามารถซูมได้เลย นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้เลยนะครับ เพื่อดู นะครับว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างในไฟล์ที่ของคุณครูได้ส่งไปในกลุ่ม Line นะครับ เราก็สามารถเปิดดูเลื่อนดูได้เลยหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ เราก็สามารถส่งไปใน Line ได้ นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไฟล์ PDF นะครับ เราก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันเปิดได้นะครับ จะขึ้นชื่อว่า Acrobat นะครับ ที่ใช้ในการเปิดถ้าเกิดว่าเครื่องใครไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ชื่อว่า ACROBAT นะครับ เรา search ด้วยคำนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ เป็นสีแดงนี้ เราสามารถใช้มาเปิดไฟล์ PDF ได้เลยครับ เราลองเปิดไฟล์ที่ 2 ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในการสั่งงานนะครับ สั่งงานก็คือครูจะให้แบบทดสอบนะครับ กับนักศึกษาทุกคนนะครับ แล้วก็ทำแบบทดสอบ ก็ลอกโจทย์นะครับ ก็จะเป็นเหมือนการทำงานในยุคกระดาษเลยครับ คือมีกระดาษให้1ใบ ให้ลอกตามกระดาษนะครับ แล้วก็เขียนคำตอบลงไปในการทำนะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดกระดาษตรงนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนของใบงานนะครับ เราก็สามารถเปิดดูได้ นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นใบงาน แล้วก็ให้นักศึกษาลอกโจทย์ แล้วก็เขียนคำตอบลงไปในสมุดของนักศึกษา สมุดแบบฝึกหัดของนักศึกษาทุกคนนะครับ แล้วก็สามารถทำงานตรงนี้ได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ไม่ใช่ว่า จะสามารถเปิดไฟล์ที่เป็น PDF ได้เท่านั้นนะครับ เราสามารถเปิดไฟล์ที่เป็น PowerPoint ได้ด้วย นะครับ PowerPoint เป็นไงเดี๋ยวลองดูนะครับ เราก็เปิดPowerPoint นะครับ PowerPoint นี้เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้นะครับ จะมีรูปแบบเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อหาการเรียนต่างๆจะเป็นแบบนี้ เราก็สามารถซูมได้นะครับ ดูที่เป็น PowerPoint ได้ นะครับ สามารถเลื่อนดูเนื้อหาบทต่างๆได้เลย นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการส่งงานผ่านทาง Line นะครับ มีวิธีการทำอย่างไร การใช้งานอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นในแนวทางแบบนี้ นะครับ และหลังจากที่เราทำงานใบงานเสร็จแล้วเราสามารถส่งถ่ายรูปใบงานของเราเพื่อส่งทาง Line กลุ่มให้กับครูประจำชั้นของเราได้นะครับ โดยที่การส่งงานแบบนี้นะครับ จะประหยัดเวลา โดย ก็สามารถทำเสร็จและส่งได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องรอวันต่อไปถึงจะมาส่งได้นะครับ ก็ประหยัดเวลาได้ส่วนหนึ่ง ครับผมในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำ ในกลุ่มของกศน.ตำบลบางพระนะครับ ที่ใช้งานจริงๆนะครับ ว่ามีการทำงานแบบยังไงนะครับ จะสังเกตนะครับ จะเป็นกลุ่ม มี 41 คนนะครับ จะขึ้นเลขที่ 41 นะครับ แล้วก็จะมีการ search หาข้อความนะครับ ที่ผ่านมาที่เราได้การทำการพิมพ์อะไรเราสามารถ search หาข้อความได้นะครับ จะอยู่ข้างๆกศน.ตำบลนะครับ เป็นรูปแว่นขยายนะครับ แล้วก็จะมีการโทรนะครับ การโทรแบบกลุ่มนะครับ การโทรแบบกลุ่ม แล้วก็การวิดีโอคอลแบบกลุ่มนะครับ ก็คือตรงนี้เราสามารถโทรศัพท์ ไป คุยกับนักศึกษานะครับ ทั้งกลุ่มของเรา 41 คนเนี่ยสามารถโทรภายในครั้งเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็วิดีโอคอลก็สามารถเห็นหน้าเห็นตากันได้ นะครับ และการไลฟ์นะครับก็คือการเหมือนกับการ ไลฟ์นะครับไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนการไลฟ์อย่างนี้ นะครับ ในส่วนของการเมนูการโทรนะครับ เราก็สามารถ ดูได้แถบด้านบนนะครับ ที่มีเป็นรูป หน้าของคนต่างๆนะครับ เราสามารถ คลิกที่จุดๆๆ3จุดนะครับ เราก็สามารถดู คนที่อยู่ในห้องได้นะครับ เราก็สามารถแชทได้ นะครับ แชทคุยส่วนตัวกับเขาได้เลย หรือโทรได้เลยนะครับ แล้วก็วิดีโอคอลได้ นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นขีด3ขีดนะครับ ที่อยู่ด้านขวามุมบนนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของการควบคุม คำสั่งต่างๆ ในห้อง Line กลุ่มนี้นะครับ ว่าจะมีการ โพสต์อะไรจะปิดเสียงเปิดเสียงต่างๆ เชิญสมาชิกต่างๆนะครับ ผมจะอธิบายเป็นเมนูไปนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นการเปิดปิดการแจ้งเตือนนะครับ รูปแบบนี้นะครับเป็นรูปลำโพงแล้วก็มีเสียงก็จะเป็นการเปิดการแจ้งเตือนนะครับ เราจะทำการคลิกไปทีเป็นการปิดการแจ้งเตือนนะครับ ในส่วนของสมาชิกนะครับ เราก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ นี่ครับก็จะขึ้นมาสมาชิกทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับ เราสามารถ คลิกไปที่แก้ไขได้นะครับ แก้ไขแล้วก็สามารถลบ เนื้อหาของเราที่ จบการศึกษาไปแล้วนะครับ เราก็สามารถลบออกจากกลุ่มเราไปได้ นะครับ แล้วก็มีการค้นหาชื่อนะครับ ค้นหาด้วยชื่อนะครับ เราก็สามารถพิมพ์ค้นหาชื่อได้เลย ครับ ในส่วนของ เมนูที่3นะครับ จะเป็นเมนูเชิญนะครับ ก็คือการเชิญเข้ากลุ่มนะครับ เชิญนักศึกษาเข้ากลุ่ม นะครับ เราก็สามารถเลื่อนหาชื่อ เพื่อเชิญเข้ากลุ่มของเราได้นะครับ หรือไม่เราจะใช้การสแกน QR code ก็ได้นะครับ ก็จะมีในเมนูแรก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ เราลองคลิกที่ QR code นะครับ ก็สามารถบันทึกรูป QR code ตรงนี้ลงในอัลบั้มได้เลย เราสามารถนำรูปตรงนี้ไปโพสต์ในเว็บไซต์ต่างๆ โพสต์ในกลุ่มต่างๆ เพื่อให้เข้ามาในกลุ่มของเราได้ นะครับ อันที่2นะครับจะเป็นส่วนของลิงก์เชิญ นะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้ เราสามารถคัดลอกลิงก์เชิญได้นะครับ แล้วก็ไปโพสต์ได้เหมือนกับ การสแกน QR code เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดเราคัดลอกลิงก์เชิญ แล้วเราไปโพสต์ เพื่อนๆเราก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ได้เลย และเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับ ในเมนูที่4นะครับจะเป็นเมนูออกนะครับ ก็คือการออกจากห้องแชทนี้นะครับ ออกจากกลุ่มนี้นะครับ มาดูข้างล่างต่อมานะครับ ก็จะคือเป็นเมนูของรูปและวิดีโอนะครับ ตรงนี้เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ จะเป็นในส่วนของ วิดีโอและรูปภาพที่เราทำการโพสต์ลงในกลุ่มนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ จะอยู่ในแท็บแรกนะครับ รูปและวิดีโอนะครับ แล้วก็ในอันที่2นะครับ จะเป็นส่วนของลิงก์นะครับ ก็คือจะเป็นส่วนของลิงก์เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ลิงก์เข้าห้อง Google Meet ต่างๆ ที่เรานำโพสต์ลงในกลุ่มกศน.ของเรานะครับ มันจะขึ้นรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นส่วนของไฟล์อันที่3นะครับ ไฟล์ลองเข้าไปดูนะครับ จะเป็นส่วนของไฟล์ที่เราทำการส่งเข้าไปใน กลุ่มนี้นะครับ เราก็สามารถคลิกดูได้นะครับ ในส่วนของไฟล์ที่มีการส่งมาในระยะเวลา นานแล้วนะครับ มันก็จะหมดอายุตามไฟล์แล้วก็ไม่สามารถเปิดดูได้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่สามารถเปิดดูได้ ซึ่งในการสั่งงานของครูแต่ละครั้งนะครับ ก็อยากจะขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ โหลด ไฟล์ที่ครูให้เก็บไว้นะครับ อย่าปล่อยให้เนิ่นนานนะครับ เพราะว่าก็อาจจะโหลดไฟล์ไม่ได้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะหมดเวลาไปแล้วนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ Line มันก็ ระยะเวลาในการเก็บไฟล์แต่ละครั้งนะครับ ก็ลดลงไปเยอะมากนะครับ แต่ก่อนจะสามารถเก็บได้7วันนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดว่า ครูทำการส่งไฟล์ให้กับนักศึกษาแล้วก็ควรจะโหลดเก็บไว้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ ซึ่งไฟล์หนึ่งเนี่ยไม่ได้หนักเครื่องอะไรเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของเมนูอัลบั้มนะครับเราลองคลิกเข้าไปเลยนะครับคืออะไร อัลบั้มนี้ก็คือ การเก็บรูปต่างๆนะครับเป็นรูปแบบของอัลบั้มนะครับ แต่ในรูปแบบอัลบั้มเนี่ยมันก็จะดีอย่างคือนะครับรูปก็จะไม่หายไปเห็นไหมครับ เราก็สามารถดูรูปได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราส่งไปในห้องแชทธรรมดานะครับ มันก็อาจจะหมดอายุได้แต่ถ้าเกิดว่าเราลงอัลบั้มไว้ รูปต่างๆก็จะไม่หายไปเราสามารถโหลดเอามาใช้งานได้อีกนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนด้านซ้ายนะครับเป็นในส่วนของโน้ตนะครับโน้ต ตรงนี้ก็จะเป็นการ พิมพ์ข้อความคำสั่งต่างๆนะครับในการใช้งานนะครับอันนี้ก็จะเป็น คำสั่งในการปฏิบัติการเรียนการสอนด้วยระบบออนไลน์นะครับก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้นักเรียนเปิดไฟล์ทำยังไงทำใส่สมุดยังไงให้ส่งเวลาไหนนะครับ จะมีบอกทุกขั้นตอน นะครับ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ผ่าน แอปพลิเคชัน Line นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับต่อจากอัลบั้มนะครับก็จะเป็นในส่วนของโน้ตเหมือนกันเลยก็จะเป็นเมนูเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับเราเข้าไปดูได้ นะครับมันจะเป็นเมนูเดียวกับอัลบั้มข้างบนนะครับ ครับในเมนูถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมตรงนี้ก็จะมีประโยชน์มากนะครับในการนัดหมายนักศึกษาเพื่อทำงานกลุ่ม หรือจะทำนัดการสอบกลางภาคสอบปลายภาคต่างๆนะครับก็สามารถนัดได้ที่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองคลิกเข้าที่กิจกรรมนะครับจะขึ้นเป็นรูปปฏิทินแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราดูวันนะครับที่เราต้องการทำการประกาศกิจกรรมนะครับ สมมุติว่าผมจะต้องกำหนดประกาศวันที่7นะครับ วันที่7เราก็ใส่เครื่องหมายบวกเลยครับ แล้วก็ใส่ทำความสะอาด ห้องเรียน แล้วก็ใส่ไปเลยครับ เราเอาติ๊กตรงต่อวันออกเนาะแล้วก็เริ่มที่กี่โมง นะครับเป็น 9 นาฬิกา ตั้งค่าครับ สิ้นสุด กี่โมง 10 นาฬิกานะครับก็ตั้งค่านะครับก็จะขึ้นเวลาเริ่มและสิ้นสุดนะครับสถานที่จัดกิจกรรมก็พิมพ์ไปเลยครับกศน.ตำบลบางพระ นะครับตรงนี้ต้องการคำตอบนะครับก็คือติ๊กถูกไว้อยู่แล้ว นะครับ ส่งข้อความแจ้งเตือนนะครับให้ติ๊กไว้ นะครับแจ้งเตือนก่อน1ชั่วโมงนะครับ หรือจะเป็น2ชั่วโมงก็ได้ครับให้นักศึกษารับรู้ว่ามีการนัดทำความสะอาดห้องเรียนอยู่นะครับผมเอาเลือกเป็น1ชั่วโมงนะครับล่วงหน้า1ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็คลิกที่เสร็จสิ้นนะครับ จะขึ้นข้อมูลแบบนี้มาให้เห็นนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมี ให้เราคลิกตรงเข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมเห็นไหมครับก็จะขึ้นเข้าร่วม1คนแล้ว นะครับ หลังจากเข้าร่วมแล้วก็จะมีตั้งค่าให้แสดงที่ประกาศนะครับ ตรงนี้ก็คือแสดงประกาศอยู่ในปฏิทินกิจกรรมนะครับเราก็จิ้มเข้าไปหนึ่งทีนะครับ มันจะขึ้นว่าตั้งค่าแสดงกิจกรรมที่ประกาศแล้วให้กดตกลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขอะไรเราก็สามารถเข้าไปแก้ไขได้นะครับ แก้ไขข้อความแก้ไขเวลาก็แก้ไขได้ นะครับ เราก็สามารถลบได้นะครับ เป็นรูปถังขยะก็สามารถลบได้ ลบกิจกรรมของเราได้ นะครับ เสร็จแล้วเรากดกากบาทที่มุมขวาบนนะครับ ให้เราเข้าไปที่กิจกรรมอีกทีนึง ให้เราจิ้มไปดูวันที่ 7 นะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นมาแล้วนะครับ ทำความสะอาดห้องเรียน นะครับ คลิกเข้าไปเลย นะครับ สำหรับนักศึกษาที่เห็นในกิจกรรมแล้วนะครับ ก็สามารถมาคลิกวันที่ 7 ได้ดูนะครับ เราก็ต้องสั่งกับทางนักศึกษาไว้ ให้ดูกิจกรรมในวันอาทิตย์นะครับ ที่เรามีการจัดการเรียนการสอน จะมีคำสั่งอะไรของทุกอาทิตย์ให้เราก็คือต้องตั้งค่าข้อกำหนดให้กับนักศึกษาของเราว่า ให้อย่างสมมุติเช่นว่าวันศุกร์นักศึกษาเปิดดูนะครับ ว่ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติม จากเดิมหรือเปล่านะครับ ก็สามารถให้กดดูตั้งแต่วันศุกร์ได้นะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาของเรากดเข้าร่วม นะครับ หรือปฏิเสธ อาจจะนักศึกษาติดงานหรือมาไม่ได้นะครับ ก็นักศึกษาคนนั้นก็กดที่ปฏิเสธไป เราก็จะรู้นะครับว่าใครจะสามารถมาทำความสะอาดห้องเรียนของเราได้ นะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของลิงก์นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ที่อยู่ในเมนูบนนะครับ มันจะอยู่ในเมนูล่างด้วย นะครับ ลิงก์เว็บไซต์ต่างๆ ที่เราทำการส่งมาในกลุ่ม LINE ของเราจะขึ้นอยู่ในนี้หมดเลย นะครับ ในส่วนของไฟล์ลองเข้าไปดูนะครับ ก็เป็นไฟล์ที่เราส่งเป็นไฟล์ PDF ต่างๆนะครับ ที่เราทำการส่งไปในกลุ่มกศน.ของเรา เพื่อสั่งงานให้ใบงานต่างๆ ใบความรู้ต่างๆ ให้นักศึกษาเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ตั้งค่าอื่นตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าปกติเลย การเชิญต่างๆ การแจ้งเตือนต่างๆ ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ นะครับ ก็ นะครับ เห็นไหมครับ ในหน้าจอ ของหน้าห้องแชทกลุ่มของเรานะครับ จะขึ้นปฏิทิน ต่างๆนะครับ นักศึกษา ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ที่แบบนี้เลยนะครับ ก็จะขึ้นมา นักศึกษาก็สามารถเลือกเข้าร่วมปฏิเสธได้นะครับ จะขึ้น มาในหน้าจอ แชทของเราเลย นะครับ ในส่วนของด้านซ้ายล่างนะครับ จะเป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับ เครื่องหมายบวก เราก็สามารถส่งไฟล์ ตรงนี้จะเป็นส่วนของการส่งไฟล์เข้ากลุ่มต่างๆนะครับ เราก็สามารถเลือกไฟล์ต่างๆ ได้ที่อยู่ในเครื่องเราที่เราต้องทำการส่งนะครับ อย่างเช่นผมต้องการส่งรูปไปนะครับ เราก็สามารถทำการตกลงได้เลยนะครับผมยกเลิกก่อนเนาะ นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีส่วนของเพื่อนนะครับ เพื่อนไลน์หรือไลน์เราก็ทำการส่งรายชื่อเพื่อนได้ลงไปในกลุ่มของเราได้ นะครับ ในส่วนที่3นะครับจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งนะครับตำแหน่งที่ตั้ง เราสามารถบอกตำแหน่งที่ตั้งของเราได้ สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องการนัดนักศึกษาของเราไปจุดใดจุดหนึ่งนะครับ อย่างเช่น เราไปอยู่ในตำบลนะครับ เราต้องการนัดนักศึกษามาร้านค้าร้านหนึ่งเราสามารถ เลือกตรงตำแหน่งที่ตั้ง แล้วก็ คลิกไปได้นะครับ นี่นะครับปุ๊บมันจะขึ้นเป็น Google Map นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาเป็นว่าเราอยู่จุดนี้นะครับ นักศึกษา สามารถ คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ สามารถจิ้มที่แผนที่นี้ได้เลย แล้วก็ คลิกที่ ตำแหน่งที่ตั้งนะครับนี่ครับที่มันขึ้นชื่อซอยสุภกิจ1/6เนี่ยครับ สามารถคลิกได้เลย แล้วก็สามารถแสดง ในแอปอื่นได้นะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ มันสามารถเข้าไปเลือกแอปนำทางได้นะครับ เราก็ลองดูเลย Google Map นะครับ ส่วนใหญ่ทุกเครื่องก็จะมีหมดแล้วนะครับ เราเลือกที่ Google Map เลยครับ นะครับ มันก็สามารถนำทางของเราได้นะครับ เราก็กดเริ่ม มันก็จะนำทางของเราไปให้ได้ นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนของ Keep นะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ Keep ก็จะเป็นที่เก็บไฟล์ต่างๆนะครับ ซึ่งการเก็บไฟล์ใน Keep นะครับ มันก็ จะไม่หายไปเหมือนเราส่งในห้อง ไลน์กลุ่มของเรานะครับ เราสามารถอัปโหลดไฟล์ขึ้นไว้ตรงนี้ได้ นะครับ มันก็จะไม่หายไป นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ เราจะมาดูที่ การรับและส่งเงินนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะมันเป็นในส่วนของการใช้ Rabbit Line Pay นะครับ การจ่ายเงินนะครับ มาดูในส่วนต่อไปนะครับ ในส่วนของการโหวต ในส่วนของการโหวตนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถทำโหวตให้นักศึกษาได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการทำการโหวตเรื่องที่เกี่ยวกับ ต้องการเลือกสีนะครับเราก็สามารถกำหนดได้ อาจจะเป็นนักศึกษานะครับ สร้างโหวตได้เลือกสีเสื้อ สมมุติว่าสั่งเสื้อนะครับ ของกศน.ตำบลเรานะครับ เลือกสั่งสีเสื้อสั่งต่างเราอาจสามารถเลือกสีเสื้อให้นักศึกษาโหวตได้ว่าต้องการสีอะไร นะครับ เมื่อความเห็นไม่ตรงกันเราก็สามารถทำตรงนี้ได้ นะครับ แล้วก็ใส่ไป สีฟ้า สีขาว สีดำนะครับกำหนดไปนะครับ ในส่วนนี้ผมมาใส่3ตัวเลือกนะครับ เราก็เลื่อนมาดูนะครับกำหนดวันปิดโหวตนะครับ เราก็กำหนดวันไปได้ว่าจะปิดวันไหนนะครับ กำหนดไปได้เลยนะครับ ก็เลือกวันเลยจะปิดวันไหนวันที่7นะครับ ก็เลือกแล้วตกลง นะครับ ก็จะมีส่วนของการเลือกโหวตแบบตอบได้หลายข้อนะครับ ตรงนี้เราจะไม่เอานะครับ แล้วก็โหวตแบบไม่แสดงชื่อนะครับ ตรงนี้เราก็จะไม่เอา นะครับ เราก็จะคลิกที่เสร็จสิ้นเลยครับ นะครับ จะขึ้นเวลานะครับ เหลืออีก2วันนะครับ ในข้อความของเรานะครับ ที่ให้นักศึกษาเราโหวตนะครับ เราก็สามารถเลือกก่อนได้เลย แล้วก็โหวต นะครับ ก็จะขึ้นมา1แล้วนะครับ แล้วก็กลับไป ทีนี้นะครับ ในข้อความของนักศึกษานะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็คือต้องการเลือกสีเสื้อ นะครับ นักศึกษาก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เพื่อทำการโหวตนะครับ นักศึกษาก็สามารถคลิกที่เลือกสีได้เลย สมมุติว่าเราต้องการสีขาวแล้วก็เลือกโหวตไปนะครับ คนหนึ่งจะโหวตได้1ครั้งนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้เนาะว่าให้เลือกได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กลับไปนะครับ อันนี้ก็คือการโหวต จะเป็นใช้ในการ เมื่อคนในห้องทั้งหมดนะครับ ต้องการเลือก อาจจะเป็นการเลือกโครงการ การทำ โครงการสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ จะขึ้นชื่อมานะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยว่า ในกลุ่มเราเนี่ย สมมุติว่านักศึกษาต้องการทำการขึ้นการโหวตเองนะครับ ก็จะทำการกำหนดเลยว่าอาจจะเป็นโครงการประดิษฐ์ สมมติประดิษฐ์ โซลาร์เซลล์ประดิษฐ์จากเย็บผ้า ประดิษฐ์ขวดน้ำ อะไรเงี้ยครับ ก็เราก็ใส่ choice ให้เขาเลือกไปว่าเขาต้องการทำสิ่งประดิษฐ์แบบไหน ก็จะเป็นส่วนของเมนูการโหวตนะครับ ในส่วน เมนูข้างๆกันนะครับ ก็จะเป็นเมนูเป็นรูปกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายรูป ส่งไปในกลุ่ม LINE ได้นะครับเช่นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายลงไปได้ นะครับ แล้วก็ถ่ายลงไป แล้วกดส่งที่ขวามือนะครับ ซ้ายมือจะเป็นโหลดเข้าเครื่องนะครับ นะครับ ต่อไปจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นรูปเหมือนกับรูปภาพภูเขานะครับ เราก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ จะเป็นการเลือกรูปที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็สามารถเลือกรูปเพื่อส่งในกลุ่มของเราได้นะครับ ที่ด้านขวานะครับ จะอยู่ในเป็นรูปหน้าคนยิ้มนะครับ เราลองคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของไอคอนต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้อย่างนี้นะครับ เราก็สามารถส่งให้กับนักศึกษาเราได้นะครับ ด้านขวานะครับ ด้านขวาจะเป็นรูปไมโครโฟนนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ทำการอัดเสียงได้ อัดเสียงเพื่อส่งให้นักศึกษาได้ ถ้าเกิดว่าวันไหนเราต้องการส่งประชาสัมพันธ์กับนักศึกษาเรา เราอยากจะส่งเป็นข้อความ เราไม่อยากพิมพ์ละ เราส่งเป็นข้อความได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับ ฮัลโหล test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ เห็นไหมครับ ข้อความเสียงของเราก็จะเข้าไปกลุ่มนะครับผมนะครับ ก็ในการทำงานในแอปพลิเคชัน Line นะครับ ในการเรียนการสอนนะครับ และการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ก็ในเรื่องของการใช้งานเมนูต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้ Line Meeting นะครับ ก็จะอยู่ในเนื้อหาของบทที่ 2 แล้วตอนท้ายๆนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนหนึ่งของ Line ที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็หมดแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้งาน วิธีการเรียนการสอน จะเป็นการใช้งานระหว่างครูหรือนักเรียนก็ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็หวังว่านะครับ เนื้อหาบทที่ 3 ของเราเนี่ย จะมีประโยชน์กับนักศึกษานะครับกศน.อำเภอเมืองฉะเชิงเทราเนี่ย สามารถเอาไปใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ ไปใช้งานเพื่อการเรียนการสอน หรือไปใช้งานในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ